สวัสดีครับ วันนี้ หุ้มเบาะดีแม็กปี 2000 นะครับ ตัวนี้ใส่ครบชุดเลย มีเบาะแคปนะครับ แล้วก็ยางปูพื้น แล้วก็คู่หน้าหุ้มแบบสวมทับเบาะเดิมนะครับ หุ้มง่ายๆสวมเข้าไปแล้วก็ ติดตีนตุ๊กแกด้านหลัง แล้วก็มีตัวพิงตัวนั่ง ก็มี เชือกรัดอยู่ด้านหลังนะครับ สินค้าเลือกสีเลือกลายได้ตามใจชอบนะครับ อันนี้ ปูพื้นนะครับ มีปูพื้น มีเบาะแคป มี หุ้มคู่หน้า หุ้มเสร็จแล้วก็จะเหมือนเป็น เบาะเดิมๆเลยนะครับ เหมือนกับเราเย็บเบาะมา คือสวมเข้ารูปเลย นี่ครับ ชุดนี้10,500นะครับ 10,500 บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ